เอาละเว้ยเอาละวะ ตอนนี้เทศบาลตำบลกะลุวอเหนือ นำไปแล้วหนึ่งเที่ยวนะคะด้วยสถิติเวลาสองนาที
นี่ครับมาแล้วครับสำหรับลู่นอกตอนนี้เป็นทางม้าขาวบินโดยท่านนายกมิน จากเทศบาลตำบลกะลัวเหนือครับผม
เที่ยวแรกนะคะลู่ในจะว่ายังไง
สำหรับนายกการุณไทยสนิทนะครับผม
เดี๋ยวเข้าสู่
ท่านนายกมินครับ ม้าขาวบินเทศบาลตำบลกะลัวเหนือลู่นอกครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับม้าขาวบินลู่นอกทางนาปาโจลู่ในม้าขาวบินลู่นอกแล้วก็ในขณะนี้ม้าขาวบินลู่นอกจ้วงหนีม้าขาวบินลู่นอกจ้วงหนีแล้วก็ทางนาปาโจลู่ในจูจ้วงตามจ้วงตามมาแล้วก็ตอนนี้ม้าขาวบินบอกฉันจะหนีแล้วจ้าฉันจะหนีแล้วจ้า ฉันจะไม่รอแล้วนะจ้าชิงวันที่เอ็ดครับผม นี่ครับแล้วก็นาปาโจลู่ในจ้วงตามตามมาตามมาตามมาพยายามจะแซงพยายามจะแซงแซงได้ไหมแซงได้ไหมแซงได้ไหมนาวาปาโจบอกไม่ยอมจ้าไม่ยอมจ้ามาขาวบินลู่นอกว่ายังไงมาขาวบินลู่นอกว่ายังไงมาขาวบินมาขาวบินตอนนี้ตามอยู่อ่าแล้วนะครับนาวาปาโจแซงนาวาปาโจแซงนาวาปาโจแซงแซงนาวาปาโจแซงตอนนี้เอาแล้วก็สนุกแล้วครับอ่าแล้วมาขาวบินมาขาวบินจะเร่งเกียร์ขึ้นมาอ่าแล้วครับมาขาวบินเริ่มใส่ speed แล้ว ทันหรือไม่ทันตอนนี้มาขาวบินมาขาวบินมาขาวบินกับทางนาวาปาโจทันหรือไม่ทัน แล้วก็จะเป็นใครเข้าเส้นชัยไปก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้ บทเกียร์ว่างเข้าเส้นชัยทั้งคู่ครับโอ้โห ใช่ เอไม่แน่ใจเลยครับแต่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สนุกครับ ถือว่าได้ลุ้นครับได้ลุ้น